ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน สถาบันการศึกษาที่จะพาทุกคนก้าวสู่องค์ความรู้ที่หลากหลาย ตอบโจทย์ และพร้อมเปิดกว้างทุกการเรียนรู้ในบรรยากาศกลางเมืองขอนแก่น
ที่นี่มีหลักสูตรสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นกว่า หก หลักสูตร เพื่อให้ผู้เรียนทุกคนได้เรียนรู้อย่างหลากหลาย ค้นหาสิ่งที่ใช่ และสร้างองค์ความรู้ด้วยตัวเอง
เอส เอ็ม ที อี Classroom ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โดยความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หลักสูตรห้องนี้จัดการเรียนการสอนโดยเน้นสมรรถนะเฉพาะของผู้มีความสามารถพิเศษทางด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีเน้นเนื้อหาเชิงลึกสำหรับผู้เรียนที่มีศักยภาพสูง และสร้างเสริมประสบการณ์เพิ่มเติมผ่านการแข่งขัน ทดสอบความสามารถในเวทีระดับสากล Gifted Science and Math Classroom ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ หลักสูตรที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษทั้งทางวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ เพื่อให้สามารถคิดค้น พัฒนา เลือก และใช้เทคโนโลยีต่างๆ เพื่อเรียนรู้ทางวิชาการ การแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ทั้งยังมีการฝึกปฏิบัติการทดลอง กิจกรรมทางวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์อย่างจริงจัง Premium Science and Math Classroom หลักสูตรสำหรับผู้เรียนที่มีความต้องการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์อย่างเข้มข้น เพื่อการพัฒนาศักยภาพอย่างเต็มขีดความสามารถ บนพื้นฐานทักษะการคิดแก้ปัญหา ควบคู่กับการคิดเชิงสร้างสรรค์อย่างเป็นระบบ
ไม่เพียงแต่หลักสูตรที่ส่งเสริมความสามารถทางด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เท่านั้น แต่โรงเรียนขอนแก่นวิทยายนยังส่งเสริมทักษะการใช้ชีวิต และทักษะสื่อสารทางภาษาอย่างรอบด้านอีกด้วย
Gold Classroom ห้องเรียนปกติตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรห้องเรียนนี้มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เหมาะสมตามบริบทของโรงเรียน มีการจัดการเรียนการสอนด้วยภาษาไทย ควบคู่กับภาษาอังกฤษและภาษาจีน เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามมาตรฐานการศึกษาและมาตรฐานสากล นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการเรียนรู้นอกเหนือจากหลักสูตร อย่างการเรียนดนตรีสากล พร้อมเสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์ การกล้าแสดงออก เพื่อให้ผู้เรียนสามารถสร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัว และพัฒนาทักษะสู่อาชีพหรือการศึกษาต่อได้ ห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังสิบ หลักสูตรที่มุ่งเน้นการนำลักษณะของภูมิปัญญาท้องถิ่น และปราชญ์ชาวบ้านมาส่งเสริมพัฒนาความรู้ ความสามารถของผู้เรียน จนสามารถสังเคราะห์องค์ความรู้ใหม่ ให้มีความก้าวหน้า และนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ ด้วยกิจกรรมการเรียนรู้ของหลักสูตร ทำให้ผู้เรียนมีความรู้พื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ทั้งด้านของเล่นของใช้ พลังงานเพื่อการเกษตร วิทยาศาสตร์กับความงาม และองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับหุ่นยนต์ ซึ่งจะต่อยอดสู่การสร้างปัญญาประดิษฐ์ต่อไปในอนาคต English Program โครงการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการเป็นภาษาอังกฤษ โดยมุ่งเน้นเสริมสร้างทักษะด้านภาษาอังกฤษให้แก่ผู้เรียน ผู้เรียนที่เรียนหลักสูตรนี้จะได้เรียนบทเรียนต่างๆ เป็นภาษาอังกฤษที่เข้มข้นกว่าภาคปกติ เพื่อสร้างความรู้ในเชิงทฤษฎีและในเชิงปฏิบัติ และทักษะความสามารถทางภาษาอังกฤษเพื่อการประกอบอาชีพและศึกษาต่อ ด้วยแผนการเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ที่ได้รับการออกแบบและบูรณาการให้เหมาะสมกับการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผ่านกระบวนการที่ให้ผู้เรียนได้ค้นหาสิ่งที่ใช่เพื่อการก้าวไปสู่อนาคต พร้อมด้วยครูผู้สอนที่มีคุณภาพ เป็นพลังขับเคลื่อนการเรียนรู้ของผู้เรียน และทำหน้าที่ประสานความร่วมมือระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครองด้วยความรัก ความเอาใจใส่ จึงเชื่อมั่นได้ว่าผู้เรียนทุกคนจะสามารถเติบโตอย่างมีความสุขภายใต้รั้วชมพูฟ้าเหลืองอย่างแน่นอน
โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน พร้อมสร้างผู้เรียนทุกคนให้ก้าวทันทุกความเปลี่ยนแปลงของโลก ด้วยหลักสูตรที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐาน ประสานกระบวนการการตรวจสอบอย่างต่อเนื่อง
เพื่อให้เยาวชนทุกคนมั่นใจ และพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่โลกของการเรียนรู้ได้อย่างไร้ขีดจำกัด อยู่ร่วมกับผู้อื่นบนความแตกต่างอย่างหลากหลาย และออกแบบเส้นทางแห่งความฝันไปสู่ความสำเร็จในแบบที่ต้องการ